ลองจินตนาการว่าถ้าได้ไปว่ายน้ำกับแมงกระพรุนจะเป็นยังไง ในสาธารณรัฐปาเลา มีทะเลสาบน้ำเค็มที่เต็มไปด้วยแมงกระพรุนทองคำและแมงกระพรุนจันทร์ ทะเลสาบนี้มีอายุมากกว่า 12,000 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำยอดนิยมที่ไม่ควรพลาด Boiling Lake ทะเลสาบน้ำร้อนที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติมอนทรัวปิตง ในประเทศโดมินิกา เกิดจากชั้นใต้ดินอยู่ใกล้กับแมกมาทำให้อุณหภูมิบริเวณริมทะเลสาบสูงถึง 82-92 องศาเซลเซียส ทำให้ดูเหมือนน้ำร้อนที่กำลังเดือดตลอดเวลา ทะเลสาบสีชมพูในประเทศออสเตรเลีย Lake Hillier ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน แม้กระทั่งตักน้ำใส่ขวด น้ำจากทะเลสาบนี้ยังคงมีสีชมพู คาดว่ามาจากจุลินทรีย์และแบคทีเรียบางชนิด ทะเลสาบยางมะตอยธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่สาธารณรัฐตรินิแดดและโตเบโก สันนิษฐานว่าเกิดจากน้ำมันดิบใต้ดิน ผสมกับกรวดหินดินทราย ยางมะตอยจากทะเลสาบแห่งนี้ยังเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ